สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกับ Law and Life นะครับ กฎหมายง่ายๆใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หลายท่านนะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่า การกู้ยืมเงินทาง ไลน์ หรือ Facebook หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ใช้ฟ้องศาลได้หรือไม่นะครับผม เมื่อก่อนนะครับก็ต้องตอบเลยครับว่า กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาท จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ หรือลงชื่อผู้กู้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ได้มีพรบนะครับว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ทำให้การกู้ยืมเงินทางออนไลน์นะครับ หรือว่าทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือทางช่องทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ใช้ฟ้องศาลได้นะครับ หรือว่าสามารถฟ้องศาลได้นั่นเองนะครับผม โดยในมาตรา เจ็ด นะครับ มีหลักว่าห้ามปฏิเสธ สัญญาที่อยู่ในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาตรา แปด นะครับ มีหลักว่ากร-กรณีนะครับ ที่มีหลักกฎหมายนะครับกำหนดให้สัญญาต้องทำเป็นหนังสือ ถ้าทำเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ให้ถือว่าได้ทำเป็นหนังสือแล้วนะครับผม ทุกท่านครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ มีการฟ้องร้องชนะคดีกันในศาลชั้นต้นนะครับ มันมีมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมจะหา อ่า ฎีกามาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการปรึกษานะครับ กฎหมายหรือขอความรู้ทางกฎหมายนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผม ฟรีทั้งหมดนะครับ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้าหากชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้รับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆนะครับผม และได้รับความรู้หรือวิทยาการต่างๆนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาจับเราเลยนะครับ หรือว่าเราก็ไม่ต้องไปทำผิดกฎหมาย ถ้าหากเรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องด้วยนะครับผม